สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาเจอกับพี่แคทอีกเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ พี่แคทจากประเทศเน เนเธอร์แลนด์ วันนี้พี่แคทมีแนวคิดข้อคิดดีๆที่จะมาเว้าสู่กันฟังเนาะ ในหัวข้อเรื่องทำไมบางคนเหนื่อยแล้วรวย บางคนเหนื่อยแล้วจนเนาะ พี่แคทขอเว้าสู่ฟังค่ะ เพราะว่าคนเฮาค่ะ ขยันบ่ใช่ว่าทุกคนจะรวย หรือขยันผิดที่อาจลำบากได้ เพราะว่า เพราะว่าเราทำงานหนักแค่ไหนก็มีรายได้เท่ากับแรงและเวลาที่เราแลกไปค่ะ ดีบ่ดีมันบ่คุ้มอีกต่างหาก เพราะว่าบางคนรู้ว่าการใช้แรงและเวลาหนักกว่าคนอื่น แต่รายได้บ่เท่ากัน เขาก็ยังก้มหน้าก้มตาทำงานแบบเดิมอีกต่อไปเนาะ แต่ชอบบ่นว่าตัวเองรายได้น้อย ความสามารถน้อย หรือบ่คิดไปที่จะหาหนทางจริงๆจังๆที่จะเพิ่มรายได้ หรืออย่างน้อยก็ต้องเพิ่มความสามารถของตัวเองขึ้นมาเนาะ อันนี้พี่แคทเว้าสู่กันฟังเนาะ แล้วพี่แคทขอยก ขอยกตัวอย่างให้เบิ่ง เพราะว่าพี่แคทอยากให้เห็นภาพชัดเจนเนาะ ระหว่างคนรวยกับคนจนนั้น บางคนก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อยเท่ากัน แต่ว่ามันแตกต่างกันมหาศาล เพราะว่าคน คนจนก็คือขยันผิดที่ ส่วนคนรวยนั้นขยันถูกที่ ผลมันก็เลยแตกต่างกันค่ะ แตกต่างกันค่ะ แล้วก็คนที่ขยันผิดที่ ก็คือคนที่ทำงานหนักค่ะ แล้วก็ทำงานที่มีรายได้น้อย แล้วก็บ่สามารถเพิ่มขึ้นอีกได้ เพราะว่าส่วน ส่วนใหญ่น่ะค่ะ ก็ ก็เป็นงานประจำหรือเป็นงาน เป็นงานที่ทำแล้วเงินเดือนก็ต้องเป็นแบบมีขีดจำกัด เพราะว่างานประจำนั้นมันเป็นงานที่มีเพดานหรือรายได้แบบขีดจำกัดค่ะ ส่วนคนขยันถูกที่น่ะค่ะ เขาก็จะทำงานเยอะ ยิ่งทำยิ่งได้มาก ยิ่งทำยิ่งรวย ส่วนใหญ่นั่นก็เป็นเกี่ยวกับพวกธุรกิจหรือพวกลงทุนเนาะ เพราะว่าคนรวยนั่นหลักคิดของคนรวยน่ะค่ะ มันมีแค่นิดเดียว คนรวยเขาคิดว่าเหนื่อยต้องคุ้ม พวกเขาจะบ่เอาเวลามานั่งทำงานเพื่อแลกกับค่าจ้างบ่กี่ร้อยบาทค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ความคิดของ ของคนจนส่วนใหญ่ค่ะ ขาดอย่างเดียวค่ะ คือขาดเป้าหมายเนาะ เพราะว่าถ้าเราขาดเป้าหมายเรื่องการเงินนั่น เราก็ยิ่งทำยิ่งเหนื่อย หรือยิ่งทำยิ่งจนนั่น แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาเรียนวิธีคิดของคนรวยค่ะ คือคนรวยเขาคิดว่า คือจะทำอิหยังให้เรายิ่งเหนื่อยยิ่งรวย หรือยิ่งรวยขึ้นยิ่งเหนื่อยน้อยลงเนาะ เพราะว่าคนรวยนั้นก็บ่ได้แตกต่างอิหยังกับพวกเราเลย แต่ว่าเขามีหลักคิดค่ะ ว่าเขาก็จะต้องเลือกทำงานที่หนักอย่างชาญฉลาด หรือทำงานที่มีเงินที่สามารถให้เงินมันงอกเงยได้เนาะ เพราะว่าหลักคิดของคนรวยนั้นค่ะ เขายอมที่จะเรียนรู้ ยอมที่จะพัฒนาศักยภาพ ยอมที่จะเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ที่บ่เคยทำมาก่อน ถ้าเราแค่เราปรับเปลี่ยนความคิดค่ะ แล้วก็ยอมที่จะเรียนรู้วิธีคิดของคนรวย เราก็สามารถร่ำรวยได้ค่ะเนาะ แล้วเอาเป็นว่าพี่แคทขอฝากแนวคิดข้อคิดดีๆจากพี่แคทค่ะ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้ววันนี้พี่แคทขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่เนาะ โอกาสหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ ดุยๆค่ะ ดุย สวัสดีค่ะ ดุย